กราบสวัสดีสบายดีเบอร์สกุลทุกคนยินดีตอนฮับเข้าสู่ช่องที่แอลแอนนี่อีกแล้วพี่น้องมือนีกัามาพบพ่อ,อ,อกับแอนนี่คนผู้เก่าอีกแล้วเดอ้อเนาะก็ซึ่งวันนี้แอนนี่ก็สิมาเรียกชันเพลงที่พ่นเข้าเมนขอเข้ามานั่นเองเนาะนั่นก็คือเพลงปะลงปงคุณพีน่น้องเป็นเพลงจากคัมบูเดียนั่นเองนนเองนาะกระซึ่งช่วงนี้นี่เพลงจากคัมบูเดีนี่มาแห้งอีหลีพี่น้องเออสุดยอดเลยเนาะก็คือแบบ บมื่าสิเป็นท่านที่ด็อกเว่าสิเป็นท่านยูทูปเนี่ยกับมาแห้งน้องพี่น้องโอเคเขาไปฟังกันเลยดีกเดีะว่าพ <c oughs> <c oughs> เพลงปลาลงปงสิเป็นจังใดแอดนี่สิฟังหูเรื่องเกี่ยว่พี่น้องเฮ้ยแอดนี่นี่ราเคยฟังหูเรื่องจักเถื่อพี่น้อง <c oughs> ไปฟังกันเลยดีกวนอนเพลงพู้ใดฟังหูเรื่องกับมาเปให้แอดนี่น้ำเด้อ <c oughs> ไปกับพี่น้อง <c oughs> โอ้ <c oughs> เป็นจังใดเนาะปลาลงปงเนาะ ខាង <Tippoms> ខាង <motivators> ពេល uh, ជួបប <fit> <quarto> ាត <Enlightroot> <Rud> ់ខោក្នុងថឹងទិញស្រអមរកអូតែខារលតចង់ដឹកផ្ទះឬចង់ដឹក mong មើមុខអីឬមួយចង់កង់ខ្ញុំវាអាមីស្ដកឡុងបងបាពងបងពងបាពងបងពងបាពងបងឆាកราวទីមិនហន់អន្ទុំឆ្កែខាំឆ្មារត់ចូលក្នុងមុំខ្មែរហៅទៀងឯចិនហៅអងអាកោយុនជប់ព្រោះវាជាប់ផងស្រវឹងកោភលាស្វើអូយមកណั่งกินនាំកាត់បាសស2 โอ้ยโอ้ยโอ้พี่น้องปะลงปงหลงปะลงปงไปแปลว่าจังไดนกับลังไปทงกับลังลงทงวะพี่น้องหรือจังไดเห็นว่าพีภาพงนะส่งแต่แบบกับลังไปทงกับลังใงประมาณนั้นไว้เอ็ดดี้มั่วไว้โต้พี่น้อง

Oh, chạy qua đây chạy qua đây chạm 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 phụ <laughs> oh, tên cái sao បន្តរំដាំខាងឡើងទៅជ្រូកបាត់ខោក្នុងថងទីញ0100កំប៉ុងចង់ដេញស្ះឬចង់ដេញប៊ឺអើយមុខអីឬមួយចង់បង់ខ្ញុំពាក់អាមីស្ដើកក៏ឡងបងប៉៉ុងប៊ុងផ៉ុងប៉៉ុងប៉៉ុងប៊ុងផ៉ុងប៉៉ុងអូគីឡោរ៍បានច្រើនណាស់ ขาบอกกินเาเป็นแก้วได้ก็กินโคขึ้นเลยกุได้แกงเกิดมาสวยยุ้ยใส่โคดึงเกิดยุ้ยใส่โอ้ยเมียบ้าตาบ้านเอาไปไปไอไปูสิค่ะเด้เอเอาเอาเมียบาตาบ้ เชเชโอ้ยแอดมวนอีกแล้วเชมุนวดละป้าขเขาอออ๋ออนักซี่สาสันอนักซีอ๋อดึงเต้หูกับเลนเนาะ អឺ just ស្គីគិលាយឡៅដែរអឺបាយអូយថតកើបแลឡមកនេះ bung bung pa pa bung bung pa pa តោះពីតោះពីសាយរំទីល ቦ សរងត្រងត្រងខាងខាងទៅជួបដាក់ខោក្នុងថងទីゾអម100កំប៉ុងចង់ដឹកផ្ទះឬចង់ដឹក mong មើមុខអីឬមួយចង់កង់ខ្ញុំពះអាមីស្ដៅកឡោកអូយแลប៉ា bung bung pa pa ស្អកក្លែទេយ៉ាងនេះណានេះអូយណ៎ sin silo nu balastin na je sin heng sin silu sravang kop ngia sua laeng nang ngol som sa so ke hoj sra pa pung bong pung pa pung bong pa pung bong pa pung bong me rung mai nen pu khong ya kaplai talok di phinong talok di khnyom chou chann nyam bok la hong tha ke pul pa khao order la bak pa khao mun ne pholak da tong ruom bot ni khnyom lang ไปเลยเอ,อ้า,านางกินอยู่กันแขยังมาพอมา่อมายืนกินดีกว่าเดีาว ว้าวอโอ้ยน่ะเป็นต่มวนน้ำเนาะจบเป็นทีเรียบร้อยพี่ดอ,อกคับผลงานเพงลงปะลงปงนั่นเองเนะาะจัคแปลว่าจังใดเด้อว่าเปลวคอยไปสมุ่มจ้าปะลงปงหลวงปะลงปงหรือว่าควายสิไปลงโป่งลงโป่ง แอนนี่มัวพี่น้องเพลงกัจะว่าเ,เป็นจังสีดอกเอแอนนี่มัว่ะไรพี่น้องกันจึงเป็นผลงานเพลงทีแอนนี่ว่ามวนได้พี่น้องเนาะก็คือแบบจังบ si นะวะเมโลดี้ยังสินะเออแอนนี้ว่ามวนละกันเสียง้องติดหูพี่น้องเสียง้องคือแบบเป็นเอกลักษณ์แหงเนาะแอนนี่มากตอนทีแบบลองแบบคือคนเมาสนะ์ขน่ะเออขะไรแอนนี่มากบอลนั่นเนาะก็คือแบบสุดยอดเนาะเอ็มวีนี่ก็เบ่งเป็นธรรมชาติเนาะคืออ่ะ อนันั่งเอวินบีใช่พี่น้องนังเอวิน A ี B, สามคนเขาเนี่ยก็ใส่ปาริน,นแอนนี่ลุ้นลุ้นญาติปาริน,นลุ้นเฮ <c oughs> ้ยแอนนี่ใส่เมื่อไหร่ได้พี่น้องใส่เลยลุ้นเน่นอนเฮ <c oughs> ้ยเนาะถือว่าสุดยอดพี่น้องบทเพลงที่อ่ากำลังฮิตเนาะพี่น้องเนาะเพลงนี้ก็ฮิตในทิกตอกคือกันเนาะเพลงอันก่อนที่อันนี้เรียกชั่นไปกันฮิตในทิกตอกคือกันเนาะก็คือแบบ ช่วงนี้เพลงขัมบูเดียด้วยเพลงกัมพูชาด้วยเพลงกัมพูเชียนี่แหละพี่น้องเพาประเทศเดียวกันเด้เดเดเดอ <l acht> <l acht> แอนนี่แอนนี่ตีข้อไม้ไรครับเออคือแบบมาแรงนั่นเอง <l acht> สุดยอดนะพี่น้องเนาะเออท่ล่ะโอเคพี่น้องแอนนี่รีแอคชั่นให้ละเด้อเนาะขอมมนตขอบใจหลายๆที่คอมเมนต์ขอบเพลงนี่มาเนาะแล้วก็ขอบขอบใจสุข,ขุมสุกสนที่เข้ามารับฟังครับชมคลิปรีแอคชั่นของแอนนี่เด้อเนาะขันมากรีแอคชั่นของแอนนี่ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แอนนี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะกะ สำหรับคลิปนี้น,นี่ขอฝากเพียงสำนึกกับพ่อกันม่มือหนาคลิปหนากนแล้วกันเนาะสบายดีบ๊ายบาย